วันอาทิตย์นี้แหละครับที่คนไทยทั้งประเทศจะได้ทราบกันว่าเดอะสตาร์คนใหม่จะเป็นใคร ระหว่างกันและฤทธิ์ติดตามลุ้นกับการประกาศผลเดอะสตาร์คนที่ หก ของเมืองไทย ในวันอาทิตย์นี้ พร้อมกับคอนเสิร์ตของ แปด คนสุดท้ายแบบเต็มอิ่มจุใจ ณอินดอร์สเตเดียมหัวหมาก และใน สอง วันที่ผ่านมาผู้แข่งขันทั้ง แปด คนก็มีโอกาสได้ร่วมซ้อมคอนเสิร์ตนี้กันเป็นครั้งแรก จะขาดก็แต่เพียงหมอเก่งครับ ที่ในวันแรกเขาติดธุระเรื่องเรียน บรรยากาศในการพบกันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาจะเป็นอย่างไร ไปชมกันเลยครับ
ครับ ใคร จากสิ่งที่เธอเป็น เธอจะเอายังไงกับฉันไม่รู้เธอมาแบบไหน
การ
เธอจะดีหรือเธอจะ สวัสดีครับ
ทำเพื่อนหน่อยไหมไป
ผมเซ็ตผม
ทำได้ลูก ทำได้ลูกไปทำได้
สวัสดีครับ
โอ้ยสวัสดีครับ เอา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 ไปไม่ถูกแท็กซี่
นั่งนั่งนั่ง
ตาฝั่งนี้ครับตาอยู่ฝั่งนี้ครับ
เขาแบ่งแยกแล้วเขาแบ่งแยก ทำไมเงียบเนี่ย
อีกทีได้ไหมครับ
เรื่องอะไรเนี่ย
พี่ไม่กล้าคุยกับที่หนึ่งที่สอง รัศมีมัน
รอทุกคืนทุกวัน มาหลายปีทั้งที่มีชีวิต ความรักที่เป็นเหมือนเราที่เหงาหัวใจไม่ต่างกับฉัน จะมีสักคนไหม ก็ได้แต่ฝันไป ไม่กลายเป็นจริงสักทีก็ได้แต่รอทั้งปี ว่าฉันต้องเหงาอย่างนี้ถึงเมื่อไหร อยากมีคนรักคนที่รักมันเป็นแบบไหนคนอย่างฉันยังไม่เคยเข้าใจ บอกก็คงไม่รู้ดีแค่ไหนก็คงไม่รู้คนต้องหาสักคนมาเป็นเนื้อคู่
ไปเลย
อยากมีคนรักคนนั้นก็อยู่
ต้องไปเลยนะกว่าจะเจอเลยลูก ท่านี้นะครับ อันนี้ขึ้นไปเนอะ ไม่มีไม่มี ไรนะอยากมีคนรักคนนั้นก็อยู่ที่ไหนฟังสองคน คนอย่างฉันต้องรออีกนานเท่าไรจากนี้จากนี้เข้ามาเลยลูก
ก็ได้แต่ฝันไป ไม่กลายเป็นจริงสักทีก็ได้แต่รอทั้งปี แต่ฉันต้องเหงาอย่างนี้ถึงเมื่อไหร อยากมีคนรักคนที่รักมันเป็นแบบไหนคนอย่างฉันนั้นยังไม่เคยเข้าใจ บอกก็คงไม่รู้ดีแค่ไหนก็คงไม่รู้คงต้องหาสักคนมาเป็นเนื้อคู่ ว่าจะเจอ คนที่ฝัน คนที่มาเติมให้ใจของฉันมันเต็มสักที
ปึ๊บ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 